สวัสดีครับ ก็ท้ายบล็อกเป็นรอบที่สองครับวันนี้ก็เป็นมือที่เก็บยางครับบรรยากาศการเก็บยางตั้งแต่ต้นเลยครับว่า เก็บยางไปขายได้ราคาจักบาทได้เงินจักบาท ก็ส้มผมใหม่ โอเคครับ มาเก็บบรรยากาศการเก็บยางกันครับผม ลุย วันทู โอ้ยปวดขา มารีวิวรถเก็บยางกันวะ สองล้อ เหล็กโครงสแตนเลสทนทาน ใส่ไปได้ไกล ไม่มีกระตุกไม่มีล้ม เอ้ย แต่เขาใส่บดีก็สีล้มกัน มาบรรยากาศครับบรรยากาศเก็บยาง ที่แบบ อันนี้หยอดไว้หมู่บ้านนี่เนี่ย โอ้ยังเปอร์เซ็นต์โตปันใด จะนิ่มๆหน่อย แน่น อันนี้ให้หยอดไว้มือเศร้าพ่อมันนี่ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง มีแรงป่ะนะนั่นนะเดี๋ยวพาไปเบิ้งหน่อย ออกดีจัด หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มันนิ่มอยู่อ่ะเขาต้องจัดเลี้ยงด้วยไง ฮ่าฮ่า อุ้ย อุ้ยนี่ อุ้ยนิ่มอยู่เลยอ่ะ เหี้ยเอ้ยเขาสิรับบ่วะ เหี้ยเอ้ยนิ่มเลยวะ
มกไว้มกไว้
หมกกลางหมกกลาง อย่าเบิ่งเด้อคลิปนี้เขามาเบิ่งเด้อคนขายก็ได้ นิ่มจัดอ่ะ อันนี้หยอดไว้แต่เมื่อวานเออเมื่อคืน ยังบ่เซ็ตโตปานใด โอ้ยดูที่ล่ะ ไปครับไปเก็บแล้วไปพ่อกันอยู่พุ่นละร้านร้านขาย ไปขอเก็บยางก่อนเจอกัน นี่เขา อืม
เหมือนเขามันลุ่มตอมดาราอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อะ
ไม่ธรรมดา เอฟเลย โอ้ อุ๊ย
ตัดออกด้วย
ยัดกลางยัดกลาง
ตัดออกตัดออกด้วย
นี่นี่นี่ น้ำหนักดีจัดอะบอกเลย
โอเคอันนี้สองนาทีพอละ
ไปต่อไป
ขอสโลหน่อยนะ ไอ้จบใหญ่
ตัดครับอันนี้ตัด
ไม่ต้องรีบ สามสองหนึ่ง
อันนี้ล่ะ
ใช่ใช่
ก็ปูไม้ไก่นะไม้ไก่นะปุ๊บ อะไรนะ เอฟ
อยากให้เธอเอามาเทียบกับหน้าตัวเองอะว่ามันใหญ่
เฮ้ยไม้หัก
สามสองหนึ่ง มุมนี้มันเห็นในนั้นไม่หมดว่ะ แต่มุมนี้ดี
ขอคารวะ
สามสอง สามสองหนึ่ง โอ้ยขี้โพ่ว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่น่านั่งเลย เอ็งกวักเรียกไปดูหน่อย
ใช่ โอเคสวัสดีครับตอนนี้ก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ หนึ่งสอง โอ้โคตรเมื่อย เหนื่อยไหมจ๊ะลูกเหนื่อยไหมคะ นี่คือหมูแดง ไปครับก็เหลือเอาไปลง ไปลงเสกาขายราคาอย่างไรจังว่ากันครับพอกัน นี่เป็นไรหรอวะ ลาลา โอเคครับ คืนไปที่เรียบร้อย เหลือแค่ เอาไปลง ถามราคาแล้วก็มืออื่นมาได้เงินครับเป็นการขายผมจะเป็นการขายแบบประมูลการขายที่ว่าข้างขึ้นครับข้างขึ้นนั่นเลยกับประมูลกัน โอ้ยเมื่อย เงินหมื่น ไปครับไปลงเจอกันครับมืออื่น ครับตอนนี้เขาก็กำลังเอายางไปขายกันนะครับ ระยะทางประมาณสองกิโลได้ พอดีไปเจอสวนลำไยมาเลยปนปนลำไยผู้อื่น เลยบอกใครเด้อ อือหือมุ่นเรากำลังมา เพื่อพ่อกันอยู่ ลาดยางเลยครับมาหลุดราคากันว่าจักบาทครับ คาดว่าประมาณสามหาเขาก็มาสามหาจุดยี่สิบบาท อือหือโหมึงมึง อืมแบบ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ้านประมูลขี้ยางครับ กลิ่นหอมฉุย อ่าเห็นป่ะเห็นอย่างบ้านนะขึ้นขึ้นอยู่นะ ตรงที่ยางขึ้นเลยนะนี่จอดนี่นะ แมว นี่มาก่อนเพื่อน
เหรอ
มีสี่ด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว
นี่ ราคาเท่าไหร่นะ สามห้าเป๊ะวะครับ เป๊ะลดลง ลดลงยี่สิบสตางค์
ลดลงยี่สิบสตางค์
นี่แนะนำเบอร์ของห้องมาหรอ เอาเลยครับเงินหมื่น คราวก่อนก็เกือบถึงตัน
อืม
ต่อเบอร์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเขาเอายางลงกัน ยี่สิบหกสอบ ยี่สิบหกสอบราคาสามหา
ได้ลำดับที่ยี่สิบสี่
ยังไม่สวยเลยของเรา โอเคครับประมาณยี่สิบสี่เป็นยี่สิบหกแล้วครับ
ยี่สิบหกแล้ว
มันเพิ่มมาก
อ๋อต้องปรับสองลูก <laughs> ห้าบอกอีก
มันเพิ่มมาไหนจากไหนเด้อ
พ่อแม่ต้องกดอ่ะ
เอามาหรือเปล่า
ใส่ ใส่ตอนขี่มาพอเห็นแบบตกตามทางนะครับได้เก็บเพิ่มสอง สองสอบ
อ่ะงั้นลงเลยนะงั้นลง
โอเคครับก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ยี่สิบหกสอบยังถือว่าไป ตอนนี้ก็ กลับบ้าน กินเหล้ากินเบียร์ชิวๆแหละ ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับภารกิจมื้อนี้ เจอกันครับขายมืออื่นเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ้งมาลงให้เบิ้งอีกรอบนึง อ้ายวันนี้ บ๊ายบาย